สวัสดีครับ ผมเกรทตี้ มีโชว์ วันนี้ผมจะเดินจากซอยรามคำแหง 39 ถึงซอยรามคำแหง 43 นะครับ
อ๋อนี่คือต้นซอยนะครับ ซอยรามคำแหง 39 นะครับ
ครับ
อยู่ตรงสามแยกนี้พอดีนะครับ เกรทตี้จะเดินดูอะไรครับ
จะเดินดูร้านค้าครับ
ครับเดินเลยครับ ตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้ประมาณ5 โมงครับ
ช่วงประมาณ 5:30 นะครับ
ครับ
ใกล้ๆ 6 โมงแล้วนะครับ
ครับ
ไปเลยครับ ร้านแรกครับ
เอกสารครับ
ร้านถ่ายเอกสารนะครับ
ร้านที่สองร้านขายเสื้อผ้านะครับ
ร้านขายเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าเสื้อยืดนะครับไม่แพงนะครับ
ร้านที่สามร้านทาเดสเน็ตฟิกนะครับ
ปิดแล้วนะครับตอนเย็นนะครับ
อันนี้ร้านอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ร้านกาแฟนะครับ
ร้านขายกาแฟสดนะครับ
ครับ อันนี้ตู้ ATM ครับ อันนี้โรงเรียนเทพลีลาครับ อันนี้ตู้ ATM กสิกรนะครับ
อ๋อร้านก๋วยเตี๋ยวภักดิ์ออกมาจากในซอยนั้นนะครับ
ครับ
มีขายก๋วยเตี๋ยวหมูแดงต้มยำน้ำตก เย็นตาโฟบะหมี่เกี๊ยวเกาเหลา ธรรมดา50พิเศษ60นะครับ
ครับ
โอ้น่าทานมากนะครับ
ค่ะ น่าทานเลยค่ะ
ซื้อทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะซื้อทุกวันเลยค่ะ
ต่อไปร้านไส้กรอกครับ
ไส้กรอกมาละ20 บาทนะครับ
ครับ
ไส้กรอกจัมโบ้ไส้กรอกยักษ์ ไส้กรอกแหนมก็มีนะครับ
ตอนนี้เราถึงซอยรามคำแหง 41 แล้วนะครับ
ร้านนวลนมร้านขายน้ำก็ปิดแล้วนะครับ
เมียผู้คุยด้วยนะครับ
ต่อไปก็ถึงซอยราม 41 ไก่ทอดอิสลามหาดใหญ่นะครับ
ครับ
น้องอัตลิต้านะครับ
ครับ
ในซอยก็มีอ๋าโจ๊กหมูด้วยนะครับ
ครับ
ตรงนี้ครับแม่มาลัยข้าวเหนียวมะม่วงเพชรบุรีนะครับ
ครับ ร้านหงเฮงนะครับ
ร้านขายผลไม้ฮงเฮงนะครับ ร้านชื่อดังย่านหน้ารามนะครับ
ครับ
โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระนะครับ น่องสะโพกเกาเหลาต้มยำ60 บาทนะครับ ช่วงนี้ต้องรีบออกมาขายข้างนอกนะครับเพราะว่า เคอร์ฟิว2 ทุ่มนะครับช่วงล็อกดาวน์นะครับ ร้านชื่อดังหน้ารามเหมือนกันนะครับ
เอาแค่โลนึงค่ะ
โอ้น่องไก่ใหญ่มากเลยนะครับ แป๊บเดียวก็ขายหมดแล้วนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระบุญชูนะครับ
ครับ
ช่วงนี้บรรยากาศก็ตอนเย็นๆนะครับเริ่มปิดแล้วครับบางร้านนะครับ
เร็วนะครับเซเว่นอีกแล้วครับ
เจอเซเว่นนะครับ เซเว่นสาขาราม 41 นะครับ โอ้เจอร้านต้นไม้มงคลนะครับ
สวัสดีครับ อันนี้ร้านเต้าหู้นมสดนะครับ
เต้าหู้นมสดนะครับ เอามีเฉาก๊วยด้วยนะครับ
ชาวกล้วยนี่ฉันมา
เฉาก๊วยนี่ซันมานะครับ
แบบชื่อไฮโซนะ
เป็นชื่อน่าจะเป็นสายสลามนะครับ
แล้วตอนนี้นะครับ เราถึง ซอยรามคำแหง 41/1 เลยนะครับ
41/1 ครับ
ครับ
ปากซอยก็มีขายนะครับ มีขายเงาะโรงเรียนนะครับโลละ30 บาทนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็น้ำส้มคั้นขวดละ10 บาทนะครับ
ครับ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวเมืองน่านชุดละ30 บาทนะครับ
ครับ
อ๋อมีขายทอดมันด้วยนะครับ มีขายลูกชิ้นไม้ละ10 บาทนะครับ ผักหยิบตามใจชอบเลยนะครับหยิบเยอะๆเลยก็ได้นะครับ
ต่อไปนะครับ ร้านเค้กไข่ไทยแลนด์นะครับ
เค้กไข่ไทยแลนด์ เกตตี้เคยมารีวิวแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ร้านใหม่นะครับ ร้านคอสเต็กแอนด์เบอร์เกอร์นะครับ ร้านทันตแพทย์ร้านเสริมสวยทำสวยนะครับโอ้ร้านน้ำกลับไปแล้วนะครับร้านน้ำตรงนี้นะครับ
ก็
แล้วก็ร้านกะหรี่ปั๊บก็หยุดแล้วนะครับ6 โมงแล้วนะครับ
แล้วตอนนี้นะครับ ถึงซอยรามคำแหง 43 แล้วนะครับ
43 นะครับ มีขายลาบส้มตำด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ปลาหมึกย่างนะครับไม้ละ 20 บาทนะครับ
ครับ
เรามีร้านกล้วยทอดมันทอดด้วยนะครับชุดละ20 บาทนะครับ
ครับ
นี่คือบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ
ครับ
ซอยรามคำแหง 43 นะครับ เมื่อกี้เกตตี้เดินจากไหนถึงไหนนะครับ
เดินจากซอยรามคำแหง 39 ถึงซอยรามคำแหง 43 นั่นเองนะครับ
โอเคนะครับถ้างั้นเกตตี้ครับบอกลาผู้ชมเลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับลาไปแล้วนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับ